ตอนนี้เรากำลังจะเอา หินมาถมนะครับ ถมให้อาจารย์ทวน ถมหยัง <laughs> ครับ บ้านใหม่ บ้านใหม่เฮียโทน เป็นคนสร้าง รถ 10 ล้อมันกำลังเอาหินมาลงครับ เฮียบัตร รถพ่วงของแท้อยู่ หรือของปลอมนี่ ของแท้อยู่บ่รถ
แท้ แท้
ของแท้ต้องอนันต์รองรับเด้
บ่
อนันต์เสียอนันต์
บ่เห็นเด้
โอ้ นี่เลยคนตัดไม้ คนตัดไม้ นี่ครับ ทางไปถมครับ เรามาดูรถพ่วงครับ รถพ่วง เฮียบัตรจะขับเป็นบ่เฮียบัตร
บ่
เอา จะคือขับบ่เป็น จะคือเหมือนก็จังว่าประเภทของใส่น้ำมันนี่บ่ได้ขับแต่ตะเกียงเดียวแต่ว่ามื้อนั้น
โอ้ย ขับเป็นแต่แม่แล้วลูกขับไม่เป็น ถ้าลูกผู้หญิงขับเป็นอยู่
แต่ว่าลูกนี่ลูกผู้ชาย
เออ ขับไม่เป็น
ทุเรียนหนาก็ไปโหลดสมแล้วก็จึงเหยียบเข้ามา อาจารย์รถดี โอ้ ไปดีอาบน้ำเสย
อาบใส่ขุดนี่กัน บักเหงื่อแตก
บักตักบ่เฮ็ดบักตัก
โอ้ย
โอ้ย อู้งานเนาะบักตักเนาะ นี่ครับ
เสียงดังๆ เลยสิ
เฮียบัตรจะคือบ่กล้องครับเบิ่งเฮีย สางห่างห่างอยู่บ่
ทั้งผีทั้งขุนเสาที่
สางห่าง
ดูแต่หน้าอย่างเดียวดอก บิดแล้ว บิดแล้ว
รถพ่วงถอยออกไป โอ้ แคบ โอ้ เขาเป็นผมขับบ่เป็นเลยนี่
มา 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 มา
ตอนนี้รถพ่วงกำลังถอยเข้าไปในบ้านนะครับ ตอนนี้ อาจารย์รถดี คำคมผมอาจสิบ่เสียบ แต่ว่าเขียบมันคือน้อยหนา <laughs> คนยังก็รอคักรอแน่แต่ว่า รอแหละ <laughs> มันไหลลงไหลลง ตีของเราไปเนี่ย <laughs> เฮียวัดรถจักสูบนี่เฮียวัด
นะ
รถจักสูบนี่ ไปถามเฮียหมูเลย
หกสูบ
ว้าเฮียหมูแล้วว่า8สูบเลย
แปดสูบก็แปดคอยเสียงคอยไม่เป็น
โอ้ทอเสียงอันใหญ่เลยนะ
หม้อก๋วยเตี๋ยวหม้อก๋วยเตี๋ยว
พอว่าอยู่ก็หาน้ำหาหมอก๋วยเตี๋ยวอยู่ซ้ายมันอยู่อีตัวนี้หมอก๋วยเตี๋ยว โอ้ โอ้ ไอ้รถฮีโน่วะไอ้นี่
เม็ดใหญ่วะ
เฮ็ดฮีโน่บ่นี่
แม่น
ฮีโน่หรือแคท โอ้รถแมวตัวนี้ เขาถม เทรถ กำลังเข้าไปเลยครับ เขาจะเทศแน่เลยคือ เขาเทศได้เลย ผมเคยเห็นจักเถื่อเลยเขาเทศไหนหมายความว่าแม่กับลูกกันนะแต่มาแต่แม่บ่เงินหรอกแต่ว่าก็มีลูกเขาเทศอะไร ไอ้บอกตักว่าตักเอาได้นี่
เราหนาเราบางที
เดี๋ยวรถไถตีที่เก่าหั่นน่ะอ้ายเอ้ย
หน่อยนึงครับ ตามใจพี่สวาเพิ่น
เออตามใจวิศวะโลด เท่ตรงไหนรถเกียร์ก็สิเกียร์ไปคือเก่าตัว เออมันเออเท่ไปไหลไปดุนบ่ โอ้เบิ่งกล่องพูนเล่นเขา ตอนนี้เราใช้กล้องมือถือ Samsung Galaxy Note นะครับ
นี่ก็พอว่าง
มันจะบ่ล่มบ่ล่ะ เฮ้ย มันจะบ่ล่มบ่ล่ะ
จะวิ่งริมคืออยู่ ฮะ
ถ้าลาดเลือกถ้าอีกมีอย่างลาดเดิมลาดอันนี้ไป เออใช่
ไอ้ก็จะมาแต่งอยู่ตัว
บ่ แต่คือถามข่อยซั่น พ่อก็ถามข่อยบ่แล้วไงเนี่ย โอ้หินแน่นอนอีหิน แน่นอนอี
แน่นอนวะ โอ้ไม่นี่เราสิสมปูนอยู่
<laughs> หินแน่นอนอี อ้อโอเคเป็นว่า อ้อมวนไปต้องไปมวนไป <laughs> เอาเราของเราให้ไปต่อดำยัง ให้มันเทพรวดหมอหัน โอ้พวง คนใส่สองพวงก็ดีอยู่แต่ว่าซ้ำนี่ก็ดีแล้วนะ สุดยอดแล้วหินนี่ ดีกว่าม้วนกูเทื่อของข่อยซื้อมาอยู่ เขาบ่ได้เฮียบัตรนี่บ่ได้หินดีปานนี้เด้ เนี่ยคนเราคนมักหิน
หี
<laughs> หินก็มัก เขาเทจังได๋บัดนี้อ้ายยังไงเขาเทจังได๋ตัวที่คันเลยหัวมัน
เขาก็จะ ออกไปก็ถอยดากไปไว้นั่น
โอ้
เอาลูกแม่เข้ามา
โอ้ยบ่จักไอ้ข้อยก็ได้ว่าสิเทพร้อมกันเขาสิเฮ็ดจังได๋ข้อยเงิดอยู่นี่
มักเข้าแม่
โอ้มาเขาเจ้าน่ะมาเขาแม่ เรามาดูนะครับว่าเขาจะทำยังไงครับผมก็ไม่เคยเห็นสักทีครับ ถอยถอยถอยไอ้ถอย ตอนนี้เขาโซเฟอร์เขาจะถอยมาเพื่อเอาลูกจอดไว้ก่อนนะครับ เท ได้หนึ่งลูกแล้วเหลือแม่ครับ
เดี๋ยวนี้แม่ออกลูกแล้วว่ะทีนี้
ออกลูกแล้วบ่
เออแม่จะออกจากลูก
เรามาดูรถพ่วงออกลูกครับ เขาเสร็จเพื่ออยู่ยังไงนี่
หยิบไม่เลอะมือ
โอ้จะบโลมือบ่ นึกว่าเป็นเข็ด <laughs> ว้าย รถจะอะไรวะ นี่ต่อสายลมกับสายไฮดรอลิกออกครับ โอ้ปลดง่ายหน่อยเนาะ
ครับ
ย่ำเขาง่ายอยู่บ่ครับ
ง่ายกันครับ
บ่ครับนึกว่าสีเขายาก คันเขายากก็ต้องเรียกออกก่อนแน่จังเขาง่าย โอ้ปลดล็อกสีย่ำรถแดนไหลน้ำออกบ่นี่ ครับปลดสายลมกับสายไฮดรอลิก แล้วก็สายไฟแล้วก็สลักออก แล้วก็ไปได้แล้ว โอ้
ดีเนาะ
อ้าวมาบังหันไม่ใช่อันนี้มันเอ้า
ว่าออกแบบบ่รู้สึกโตเลย
เนาะ
โอ้เคยเห็นรถ เรายากเลย
อะซอ กินแล้วบ่ทอดแล้วบ่มื้อนี้
พอแล้ว
<laughs> โอ้ ยกลำเลยครับพี่น้อง โอ้ โอ้หินแน่นอนเลย แต่ต้องกัดมันหินแท้บ่ล่ะ
เจ๊บอกให้ หัวหน้าเสียได้ออกก่อนเป็นว่าเดี๋ยวไปเอากระยาย
<laughs> ตอนนี้ก็เทเรียบร้อยแล้วครับเรามาดู วิธีการเขาเอาแม่ไปเข้าลูกอีกครับ <laughs> เขาจะเข้ากันยังไงครับ หรือว่าเฮียบัตจะโชว์ผลงานไหม โชว์ผลงานไหมเฮียบัต
บอ
จะมาเขาลูกบ่เขาจะมักให้เขาแม่
เข้าแต่แม่
โอ้ ตอนนี้เราก็จะเอา แม่ไปเข้าลูก โอ้หินแน่นอน โอ้ยก็ยังแซวก่อน
บอกให้ดู จะได้บอกเขา
โอ้
ดูดิไม่มีเด็กรถเขาจะเอาเข้าได้ป่ะ
เอามันรอลื่นอยู่ได้
ฮะเฮ้ยมันก็หล่อเรื่องธรรมดาอยากเข้าแม่เนาะ
ตอนนี้กำลังรถกำลังถอยมาเพื่อ เอาลูกมาเข้าแม่ เนี่ย โอ้สุบกลับเลย โอ้สู้ล็อกด้วยว่ะ
พี่โอนเงินเข้าหาเสียเลยครับผม
ไอ้มันล็อกเองมันบ่ไอ้
ล็อกเองครับ
โอ้ดีเนาะไอ้เนาะ
มันจะใส่หัวจรวดเก๊ตัวนั้นก็ลงล็อกเลยนะครับ
ยังโดนแรงมันบ่หลุดบ่
มีล็อก safety มัน
โอ้มี safety อีก โอ้นึกว่า
โอ้ยด่างโอ้ย
นี่สายไฮดรอลิกครับ สายลม โอ้เขาจะไปเปิดจังไงอ๋อ ไฮดรอลิกนี่ทีนี้ว่าวเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวไม่พอจะโทรไปหาเพิ่นดอก คันนี้คันที่สองวะหรือคันแรก
นี่ครับ คนว่า ต่อเรียบร้อยครับ ได้หิมา เรียบร้อยครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ คลิปนี้เอาไว้สนิทกันครับ คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามรับชมนะครับเด้อเฮียบัตรครับผมสวัสดีครับผม